จุดเด่นที่ทำให้ SenseSolve โดดเด่นนะคะ 1. ซ่อมผมลึกถึงระดับพันธะแกนผมนะคะ Bond Repair เทคโนโลยีนะคะ มี hydrolyzed เคราติน โปรตีนเข้มข้นที่ซึมลึก ฟื้นฟูเส้นผมจากภายใน ไม่ใช่แค่เคลือบผิวผมแบบทั่วไป 2. บำรุงแบบ Clean Beauty ไม่มีซิลิโคน SLS พาราเบนนะคะ ปลอดภัยต่อหนังศีรษะแพ้ง่าย เหมาะกับคนที่ทำเคมีมาเยอะ แล้วก็อยากจะพักผมนะคะ 3. ผมนุ่มลื่นทันทีหลังใช้ แต่ไม่หนักหัวนะคะ แล้วก็มีโจโจ้บาร์นะคะ ที่ให้ความลื่นแบบไม่ต้องพึ่งซิลิโคน ผมสลวยดูเงาสุขภาพดี 4 ก็คือเคลือบป้องกันผมแตกปลาย ช่วยให้จัดทรงง่าย มีสารบำรุงจากพืชและกรดอะมิโน ที่ช่วยล็อกความชุ่มชื้นพร้อมปรับสมดุล pH ผมให้นุ่มลื่นนะคะ 5 ก็คือมาร์คเข้มข้น แต่ล้างออกง่าย กลิ่นสะอาดไม่ฉุน ใช้แล้วสบายหนังศีรษะไม่เหนียว ไม่มัน ไม่อุดตันรากผมนะคะ ข้อแตกต่างจากมาร์คทั่วไปนะคะ ก็คือ ฟื้นฟูลึกถึงแกนผม ใช้ hydrolyzed เคราตินซ่อมระดับพันธะแกนผมเลยนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยของสูตรนะคะ ก็คือไม่มีสารเคมีรุนแรง เหมาะกับผิวแพ้ง่าย ส่วนผสมจากพืชธรรมชาตินะคะ แล้วก็ล้างออกง่าย สูตรล้างง่าย ผมไม่มัน ไม่ทิ้งสารตกค้าง เหมาะกับใครบ้าง ก็คือคนที่แบบผมเสียจากการทำสี ฟอก ยืด ดัด และผมแห้งแตกปลายนะคะ ถ้าคุณผมพัง ผมฟู ผมเสียนะคะ แล้วก็เบื่อมาร์คทั่วไปที่เคลือบผิวเฉยๆ ก็ลองตัวนี้ดูนะคะ SenseSolve Bond Fixer คือคำตอบของการซ่อมผมลึกแบบปลอดภัยและเห็นผลจริงนะคะ ต้องลองค่ะ สนใจจิ้มลิงก์สั่งซื้อไปลองใช้ได้เลยค่ะ